ประตูทางเข้า นั่งนี่เขานั่งเรือแบบนี้อันนี้เขาโชว์การแสดง ไอติมมะพร้าว ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นนุ่มเขาทำสดมา พวกเสื้อผ้า อันนี้เราจะไปตลาดน้ำอโยธยาค่ะ
มึงไม่เลี้ยวมึงเสียตังค์ในนี้ มึงจอดฟรี
จอฟรีแล้วก็ไปจอในคอช้างไง
ไม่ใช่ตรงนี้มันเป็นลานจอดรถ
อืม
ไม่ใช่คอกช้าง เห็นไหมล่ะ คนก็มาเยอะแยะนี่
เฮ้ยตรงนี้จอฟรี มีรถใหญ่ สวัสดีค่ะ Nena ค่ะ ตอนนี้น่ามาอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาค่ะ เดี๋ยวน่าพาไปดูนะคะ ไปดูกันนะคะ เข้าไปดูกันนะคะ เข้าไปทางนี้นะคะ ทางร้านจอดรถ โอ้ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ขนม น่าพาเข้าไปดูข้างในนะคะ เราตามพี่ไกด์ไปนะคะ ห้าดอกยี่สิบ ตรงนี้มาปัดลูกโป่งได้นะคะ วางกระเป๋า เป๋าผ้าน่ารัก เป็นร้านอาหาร พระพิฆเนศองค์ใหญ่ เราต้องเดินเข้าไปข้างในนะคะ เราเดินไปกันนะคะ ขนมสี่กล่องร้อย ตรงนี้เป็นเสื้อผ้าค่ะ ไอติมโบราณค่ะ โอ้ตรงนู้นมีช้าง ตรงนี้เรามานั่งช้างก็ได้นะคะ ตลาดน้ำ นี่ทางเข้า ประตูทางเข้าข้างหน้าค่ะ มีลูกช้าง ให้อาหารมันได้ มันนั่งมันนั่งสั่นได้ด้วย น่ารัก จะเข้าไปดูข้างในนะคะ ก็มีของขาย
เออ
ถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูนะคะ นี่นั่งนั่งเรือชมเมืองได้สามสิบบาท มีเรือให้นั่ง ข้าวตลาดน้ำ
ดูตอนโตได้นะคะถ่ายรูปที่ระลึกตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะใบละหนึ่งร้อยบาทค่ะเก็บไว้ให้ลูกหลานดูตอนโตได้นะคะ
มาถ่ายรูปที่ระลึกได้ด้วยนะคะ เอเขานั่งเรือแบบนี้ชมเมืองได้ คนละสามสี่สี่สิบบาท คนก็มาเที่ยวกันเยอะนะคะ นี่น่ามาวันอาทิตย์นะคะ ตรงนู้นจะมีสะพานข้ามฝั่งนู้น เป็นร้านไวน์ ขายน้ำบนเรือ
ยินดีต้อนรับแสดงของเราจะเริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราสามารถจับจองพื้นที่กันได้และลานการแสดงแห่งนี้กันได้เลยค่ะ
ไอติมมะพร้าว ขายไอติมมะพร้าวบนเรือ ก็จะมีร้านขาย จะข้ามไปฝั่งนู้นได้ ขึ้น ขึ้นสะพานข้ามไปได้ เดี๋ยวหน้าพาขึ้นไป พาข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะคะ นี่บรรยากาศ เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้น บรรยากาศเป็นโบราณ ที่เขามาถ่ายละครกันที่นี่ วันนี้ก็จะมีของขาย
แต่ถ้าเกิดว่าใช้เหลือหรืออะไรก็สามารถมาแลกเงินสดได้ค่ะ
เสื้อผ้าก็มี อโยธยา นี่เราจะเดินข้ามไปอ้อมไปฝั่งนู้น ร้านค้าก็จะเป็นแบบโบราณนะคะ นักก็ไทยบรรยากาศให้ดูนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบโบราณค่ะ ตรงนู้นจะมีห้องน้ำค่ะ ก็บรรยากาศก็ดีนะคะ ก็มาเดินเล่นมาถ่ายรูปได้ จะเป็นแบบโบราณ ของกินก็เยอะนะคะ ของร้านค้าก็ขายแบบโบราณนะคะ สายไหมอโยธยาอร่อยนะ วิวสวยมากเลยค่ะ มาถ่ายรูปสวยนะเนี่ย พาเดินไปดูข้างโน้นนะคะ นี่อะไร ปลาหวานแม่นก ก็มีของกินนะคะ ขนมปัง ของกินเยอะแยะเลย นี่เลยข้าวโพด ขายยังไงอะคะ
มีสามถุงร้อยมีสองถุงร้อยมีถุงละร้อยพี่
อะไรครับ เอาสองถุงร้อยก็ได้
อ่าซื้อฝากผมแนะนำสามถุงร้อยขึ้นไปครับ
สองถุงร้อย
สองถุงร้อยครับผม
แวะซื้อสายไหมสายไหมที่นี่อร่อยหอมแป้งนุ่ม เขาเต้าช่างอ่ะ เขาทำสดมาใหม่ ก็จะมีร้านอาหารมานั่งกินได้ ที่นี่ปิดห้าโมงถึงหกโมงค่ะ ไกด์เหนื่อยแล้วไกด์เดินไม่ไหว วันนี้เดินหลายที่ลูกชิ้น เขามาถ่ายรูปกัน อันนี้จะเป็นร้านอาหาร เขาก็มานั่งกินกัน มีก๋วยเตี๋ยวเรือ มีอะไรเยอะแยะเลย นี่เป็นร้านยำ ฝั่งนี้มีร้านอาหารเยอะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยา เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะคะ สามสิบห้าบาท ตรงนู้นเป็นที่การแสดงโชว์ค่ะ เราก็มานั่งกินอาหาร แล้วก็ดูการแสดง แล้วก็มาดูวิวถ่ายรูปได้นะคะ มีเรือมา นั่งเรือรอบเมืองได้คนละสี่สิบบาท สามสิบบาท
คนละร้อย
สามสิบบาทเอง ตรงนู้นเขาประกาศอยู่ แต่ไม่รู้วันนี้วันเดียวหรือเปล่า อืมก๋วยเตี๋ยวเรือ สามสิบห้าบาท เส้นนุ่ม ไม่ต้องปรุงก็อร่อย
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงก็อร่อย หมดแล้ว สี่จานกินหมดเรียบ เดี๋ยวพาไปเดินต่อนะคะก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยา สิบห้าบาท ร้านเขายังเปิดไม่หมด ก็ขายของ ของฝาก ถ่ายรูปโบราณทำขนม ตรงนี้ก็ขายของฝากนะคะ ขากลับเราก็แวะช้อปปิ้งซื้อของกันได้นะคะ จะมีของเยอะอยู่นะคะ ผลไม้ดอง
วลานี้ เหลือน้อยเต็มที เห็นทีจะต้องเร่งหาเสบียงมาเพิ่ม
ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะใครชอบก็มาเดินเล่นมาช้อปปิ้งกันได้นะคะ
พวกเจ้า มีความเห็นเยี่ยงใด ที่มีอยู่อาจไม่พอต่อกองทัพ ในการบดขยี้กรุงอโยธยาในครานี้ก็เป็น
อันนี้เขาโชว์การแสดง
ในเมื่อพวกเจ้าพร้อมใจกันเยี่ยงนี้ จะรอช้าอยู่ใหญ่ จงเร่งออกไปทำการนี้ให้สำเร็จ และอีกในไม่ช้านี้ เราจะเข้าบทขยี้
ตรงนี้ให้อาหารปลาได้ด้วย เสื้อผ้ามัดย้อม ตัวละร้อยนี่ อยากได้ กางเกงเขาก็สวยร้อยยี่สิบเอ้ยร้อยเดียว ปลาหวาน
เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ใด
ปลาคาร์ฟ
มาแค่ผ่านพวกเจ้า
ตรงนี้ให้นมปลาคาร์ฟได้นะคะ คาร์ฟตัวใหญ่มาก
แล้ว เราไปด้วยกันณบัดนี้
ก็จะออกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ